สวัสดีครับเพื่อนๆอู๊ดดี้ลัวร์ วันนี้เหมือนเดิมครับมาตกปลาเล่นกันกับต่อชิวๆ พอดี เจอคอกแล้วครับเดี๋ยวจะให้ต่อชิวๆตี โอ้มันไม่รอครับมันไม่รอ ก็ ฝูงขึ้นแบบ น้ำเดือดอีกแล้วครับแล้วเดิน <laughs> เหนื่อยครับอาจจะเหนื่อย ต้องลองดูครับ
ตุ้ม ไปตุ้ม
อ่าขึ้นละ ขึ้นแล้วหนึ่งล็อกก่อน อ่า ตีห่างแล้วจี้เข้าอ่ะ ซ้ำ สู้ไปน้องโอ้ยย่ามีมุดมีมุดไว้เฮ้ยมีมุดไว้เฮ้ย
Speeder นะครับมึงมุดไปไหน
โอ้โห
Speeder ครับ speeder มุดทำไม
อ่า เออนั่นแหละเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน ใครเบรกเขาหน่อยเล่นให้สนุกเล่นให้สนุก แน่นไหมเมื่อกี้แน่นไหม
เต็มเต็ม
เต็มใช่ไหมเต็มงั้นเล่นให้สนุกเล่นให้สนุก เออ อืม อ่า เดี๋ยวต้อต้อ ยอมยังมันยอมยัง กดอีกกดสายหน่อยนึงเอ้ยจะอย่าอย่าอย่าดามอย่าดามไม่เอาครับต้อชิวๆมึงจะดามอีกแล้วไม่เอา
โอ้ย
ไปบ้าปลาไซนี้ขันหักหมด
เกียดจับ
ไม่เอาไม่เอา ปลาจะปลาจะแตะสิปลาสี่เลยนะต้อ จะดำเหรอ จะดำเหรอ ขันหักนะมึง ไหวเหรอ ไม่ไหวมั้งต้อ ไม่ไหวมั้งต้อ ต้อสงสารคันหน่อย
โอเค
สงสารคันหน่อย
เดี๋ยวไม่มีคันเล่น
เดี๋ยวมีคันเล่นนะครับเอาคันลงมาคันเดียวนะครับ เป็นไงครับแฟตบอย
รู้เรื่อง
ไม่ได้ตั้งตัวครับ จับได้ไหม อ่า
เออเออ โอ้โห ดู
เยี่ยม
อ่า มันสีตรงไหนเนี่ยพี่
เยี่ยมมาก โอ้ยยังไม่เสียแล้วเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวให้ต้อ ชิวๆสาธิตนะครับ ดูที่มือก่อนดูที่มือต้อก่อน เห็นไหมครับว่าต้อเขาไม่ได้จับ gripper แบบแน่นโดยที่เขาเอาสายคล้องไว้ที่ข้อมือ เมื่อปลาดิ้นปุ๊บเขาก็จะปล่อยไหนลองปล่อยสิครับต้อ นี่ครับนี่คือการใช้ที่ถูกต้องสำหรับการการใช้ gripper นะครับ อ่าฟรี โอเครูดคืน เวลาที่ปลาดิ้นนะครับถ้าไม่ดิ้นไม่เป็นไร อ่าจับขึ้นมา ปลาใช้ปลาตัวนี้ประมาณห้ากิโล ซึ่งจริงๆแล้วพวกผมก็ไม่ค่อยใช้แต่ว่า ด้วยความ ที่ ปลาชะโดมันอันตรายครับมีฟันนะครับ และตัวนี้ ตัวนี้เป็นแฟตโอเย็นจังเลยแฟตบอยรุ่นเก่านะครับ ทะลุกะโหลกครับ อ่าก็ ถ่ายภาพ ปลาตัวนี้ไซส์อยู่ที่ประมาณห้าโล ไอเฟรมถ่าย
เรือรัก
นี่คือการแกล้งของช่างกล้องครับ
เรือรัก
อ่ะโอเคครับ <laughs> ช่างกล้องก็จะนี่แหละครับเราไม่ได้ปลาเราแกล้งเพื่อนก็ได้ครับอ่ะปลดปลา ขอบคุณครับต้อชิว
ครับ
ๆต้อใช้คันอะไร
สปีดเดอร์ครับสิบยี่ห้าสปีดเดอร์โอ้โห
นี่นะครับ Speeder สิบยี่ห้ากับ อันเทเลเทจี สายเมกา พี อี นะครับ พี อี ไหนต้อตัวนี้
อีสี่ครับ
เมกา พี อี สี่ครับ
บัวมาเล่นไม้เนี่ยครับไม้บัว ต้องมีสี่
ทะลุกะโหลก